สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากดูตัวของวิดีโออัปเดต special program ของ patch 2.8 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะมีเหตุขัดข้องไม่นิดเนาะทุกคนเยอะเลยแหละ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรทุกคน เราก็ยังเติมโค้ดได้แบบปกตินะสำหรับใครที่เพิ่งเคยเล่นเกม Genshin Impact เนาะเราไม่รู้วิธีการเติมโค้ดหรือว่าโค้ดคืออะไรเนี่ย โค้ดก็คือโค้ดของเจ้าเพชร Primogem ตัวเนี้ยทุกคน 300 Primogem นะครับสำหรับวิธีการเติมนะครับผมจะมีวิธีการเติมทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน แบบที่1นะครับให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตั้งค่าของเกมเนาะแล้วก็ไปที่บัญชีครับแล้วก็จะมีตัวของรหัสแลกรับแบบนี้นะ ก็สามารถ Copy ตัวของโค้ดนะครับผมมาแปะได้เลยทั้ง 3 โค้ด ซึ่งโค้ดทั้ง 3 นะครับผมจะปักหมุดเอาไว้ที่ pin comment นะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาพิมพ์ตามนะครับ อย่างเช่นนะครับผมใส่โค้ดที่ 1 ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็กดแลกได้เลยครับผม พอกดแลกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าแลกรับสำเร็จแล้วแบบนี้ครับ ก็กดยืนยันนะครับผม อันนี้ก็สามารถมาเติมได้ทั้ง 3 โค้ดเลยนะทุกคน แต่แน่นอนครับจะมีโทรศัพท์หรือว่าเครื่อง device ของเราที่ใช้เล่นเกม Genshin Impact บางเครื่องเนี่ย ตัวหน้าบัญชีจะไม่มีหน้าแลกรับโค้ดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเติมผ่านตัวของเว็บไซต์ได้เหมือนกันครับ ซึ่งตัวของเว็บไซต์นะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ลิงก์ของเว็บไซต์นี้ผมก็จะปักหมุดเอาไว้ใน pin comment เหมือนกัน เพื่อนๆเลื่อนลงไปดูได้เลยนะครับทำการล็อกอิน ID ของตัวเองนะครับ ตรวจสอบดูดีๆ ตรงนี้นะ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเราครับ ก็ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์เอเชียเขาจะมีชื่อบอกเช็คชื่อกันสักนิดหนึ่งว่าชื่อเราตรงกับในเกมหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับผมก๊อปโค้ดของเรานะมาใส่ได้เลยครับ ก็คอปโค้ดที่ 2 ของเรามาใส่ได้เลยแบบนี้นะครับผมแล้วก็กด redeem ลงไปแบบนี้ครับ ก็จะขึ้นว่าเติมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโค้ดที่ 3 ผมก็ขอเติมผ่านเว็บไซต์ไปเลย เติมผ่านช่องทางไหนก็ได้นะครับ ผสมกันก็ได้นะครับผมกด redeem โค้ดที่ 3 นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นทุกคนกลับเข้ามาในเกมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมมาดูที่จดหมายได้เลยนะ ในจดหมายเนี่ยก็จะมีเพชรส่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ 300 Primogem กดรับทั้งหมดได้เลยนะครับ เรียบร้อยสำหรับตัวของของรางวัล โค้ดตัวนี้จะมีระยะเวลาอยู่ 12 ชั่วโมง หรือประมาณเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้นะครับผมโค้ดจะหมดอายุนะ ใครมาสายกว่านี้ก็จะหมดเวลานะครับผมมีเวลาแป๊บเดียวหลังจากที่ผมอัปโหลดคลิปนี้ก็จะประมาณ 12 ชั่วโมง ทุกคนจับเวลากันดีๆครับ อย่าลืมมาเติมกัน แต่ถ้าหากว่าเพชรยังไม่พอนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP กันด้วยนะครับ ร้านนี้เขาถูกสะดวกไม่เหมือนใคร แล้วก็ไว้ใจได้เติมผ่าน UID ได้ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปเช่นกันครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็คาซึฮะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.